ครับท่านผู้ชมเราคงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าตลาดสดนี่อยู่เคียงคู่สังคมไทยมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยนะครับน้องจอยก็คือตั้งสมัยปู่ย่าตาทวดของเราเลยนะครับพ่อแม่ของเราเลยนะครับมาปัจจุบันเนี่ยตลาดสดก็ได้มีวิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงนะครับเป็นห้างสะดวกซื้อต่างๆมากมายนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะตลาดสดนะคะก็เป็นตัวชี้วัดคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีเลยแหละค่ะคุณผู้ชมเพราะนอกจากตลาดสดจะเป็นแหล่งจำหน่ายอาหารแล้วตลาดสดยังเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคที่เกิดจากขยะและก็น้ำเสีย ซึ่งจะทำให้เกิดโรคอุจจาระร่วงและก็สารปนเปื้อนในอาหารนะคะก็จะทำให้เกิดมะเร็งอีกด้วยล่ะค่ะพี่เอก
ใช่เลยครับ
ค่ะ
กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขจึงเล็งเห็นถึงความสำคัญในการพัฒนาตลาดสดนะครับให้เป็นตลาดสดน่าซื้อตั้งแต่ระดับ3ดาวจนถึงระดับ5ดาวเลยครับน้องจอย
อ๋อค่ะ สวัสดีค่ะช่วง
สวัสดีครับ
Bird Eye View วันนี้จะนำทุกท่านมาพบกับเรื่องราวดีๆอีกเช่นเคยค่ะคุณผู้ชมเคยสงสัยใช่ไหมคะว่าตลาดสดน่าซื้อคืออะไรตลาดสดน่าซื้อหมายถึงตลาดประเภทที่1ที่มีโครงสร้างมั่นคงแข็งแรงสะอาดถูกสุขลักษณะมีการพัฒนาจนผ่านเกณฑ์การพัฒนายกระดับครบทั้ง3ด้าน ด้านสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อมด้านความปลอดภัยอาหารด้านการคุ้มครองผู้บริโภคค่ะคุณผู้ชมคะมาตรฐานตัวชี้วัดตลาดสดน่าซื้อมีมากมายเลยค่ะซึ่งจอยก็ไม่สามารถบรรยายหมดในเทปนี้เลยละค่ะพี่เอก
โอ้โหน้องจอยมีมากขนาดนั้นเลยเหรอครับ
อ๋อแน่นอนเลยค่ะพี่เอก
แสดงว่าภาคส่วนต่างๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นเทศบาลท้องถิ่นฝ่ายปกครองหรือสำนักงานสาธารณสุขนะครับต้องมาเรียนรู้ร่วมกันแล้วครับ
ใช่ค่ะ
แต่ไม่เป็นไรครับสัปดาห์นี้ครับ พี่มีต้นแบบการเรียนรู้นะครับที่จังหวัดภูเก็ตนะครับมาให้ผู้คนได้เรียนรู้กันครับ
เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยดีไหมคะพี่เอก
ไปครับไป
ไป
สำหรับเรื่องนโยบายและวิสัยทัศน์นะครับของการทำตลาดสดในตลาดสดเทศบาลเนี่ย มันก็ต้องอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานเพราะนั้น เราต้องประชุมกับพ่อค้าแม่ค้าว่าเรื่องกำหนดราคาสินค้าจะต้องติดป้ายขึ้นราคาว่ากิโลเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ การเก็บขยะหรือที่เก็บขยะเนี่ยตรงนั้นที่โซนนั้นผมบอกแล้วนะว่า ต้องให้สะอาดต้องให้สะอาดต้องให้รักษามาตรฐานให้ได้และต้องดีๆขึ้นตลาดสดนี่จะถือว่ามันเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้นะครับเพราะบางทีฝรั่ง ยัง มาเดินชมเลยตลาดสดเนี่ยเพราะนั้นเราต้องทำให้นักท่องเที่ยวหรือใครที่พร้อมจะเข้ามาศึกษาดูงานตลาดสดของเทศบาลได้แล้วก็นำไปเผยแพร่ได้
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะคะก็จะเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของด้านวิชาการนะคะก็อาจจะมีการอบรมผู้ประกอบการนะคะ ในตลาดสดแห่งนี้เป็นประจำปีแล้วก็จะมีในเรื่องของรถโมบายอะค่ะเราก็จะมีการเฝ้าระวังสุ่มตรวจสอบอาหารสดนะคะประจำปีอย่างน้อยปีหนึ่งปีละครั้งถึง2ครั้งนะคะ ตลาดสดแห่งนี้แล้วก็จะเป็นพี่เลี้ยงในเรื่องของอื่นๆด้วยค่ะ
โอ้โห ที่นี่เขาสุดยอดจริง ๆ เลยค่ะ เพราะนอกจากจะมีโครงสร้างที่แข็งแรงแล้ว พื้นตลาดยังแห้ง และนอกจากนี้ก็ยังมีระบบการจัดการขยะและน้ำเสียที่ดีอีกด้วย แต่ที่ขาดเสียไม่ได้นะคะ มีนายกเทศมนตรีที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนได้เป็นอย่างดีเลยแหละค่ะ รวมถึงคณะกรรมการตลาดนะคะ ก็จะได้มาจากการเลือกตั้งของชุมชนด้วยค่ะพี่เอก
น้องจอยครับท่านผู้ชมครับ ไม่ใช่เพียงแค่นี้นะครับพี่สังเกตเห็นนะครับที่นี่ครับมีตาชั่งนะครับ
ค่ะ
ที่ได้มาตรฐานนะครับ จุดทดสอบอาหารด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
มีให้บริการนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ที่นี่ครับพ่อค้าแม่ค้านะครับ
อืม
คณะกรรมการครับเขารักสถานที่ที่นี่ครับ
อ๋อค่ะ
เขาหวงแหนและมีความรักให้กับที่นี่ครับ ทำให้การทำงานเนี่ยการบริหารจัดการตลาดพัฒนาตลาดเนี่ยเป็นไปอย่างง่ายดายเลยครับ
อ๋อ ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ
อะไรเหรอคะพี่เอก
ที่นี่ครับเขามีมุมนะครับที่จะให้แสดงความคิดเห็นนะครับ เปิดรับ
อืม
กว้างมากความคิดเห็นเนี่ยใครนะครับจะมีแนวทางการพัฒนาตลาดอย่างไรสามารถมาหยอดตู้ได้นะครับ
อ๋อค่ะ
เขียนมาแล้วก็ใส่หยอดตู้ได้เลยครับ
ค่ะ
และที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมน้องจอยครับ
อะไรเหรอคะ
ผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยนะครับต้องหัดสังเกตและใฝ่รู้นะครับ
อืม
ในมาตรฐานต่างๆนะครับ ที่ทางราชการเนี่ยได้รับรอืงนะครับ
อ ม
ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐาน Clean Food Good Taste อะไรต่างๆที่น้องจอยมีอะไรบ้าง
อ๋อ Food Safety ค่ะพี่เอก Clean Food Good Taste แล้วก็ส้วมสะอาดค่ะ แล้วก็แต่ที่เราเห็นเมื่อกี้นะคะ ก็เป็นป้ายตลาดสดน่าซื้อ 5 ดาวเลยค่ะ เพราะที่นี่นะคะเขายังคงรักษาความมั่นคงความยืนยง คือรักษามา 5 ปีเลยค่ะพี่เอก และที่นี่เขายังเป็น
7 ปีค่ะ
7 ปีเลยเหรอ <laughs> ที่นี่นะพี่เอกรู้ไหมเขายังเป็นแหล่งศึกษาดูงานทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศอีกด้วย
โอ้โหนี่ค่ะตาชาวต่างชาตินะครับพอมาศึกษาดูงานกันที่นี่ใช่ไหมน้องจอย
ใช่ค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวนี้ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วเป็นแหล่งเรียนรู้แล้วครับตอนนี้
สุดยอดจริงๆเลยใช่ไหมคะพี่เอก
สุดยอดอีกทีนึงครับ
สุดยอดเลยค่ะ
สำหรับวันนี้สารคดีสั้นพาชมชวนคิดพิชิตฝันสร้างแรงบันดาลใจกับมุมมองใหม่ๆในงานส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อม
ค่ะกรมอนามัยส่งเสริมให้คนไทยสุขภาพดีนะคะ
ครับสำหรับสัปดาห์นี้ Bird Eye View ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสัปดาห์หน้านะครับอย่าลืมติดตามชม
Bird Eye View
Bird Eye View นะครับสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ
พี่เอกใส่เสื้ออย่างนี้ไม่ร้อนเหรอ
ร้อนดิ โอ้โห
แล้วมาทำอะไรอ่ะ
โอ้ยพี่มาเก็บค่าแผงนี่แผงพี่หมดเลยเนี่ยของ
อ๋อ ขอสัก2แผงได้ไหม
เอาไปทำอะไรจอยขายเคยเหรอ
ไม่ใช่ จะขายหม้อ
หม้อเคยพอๆกันแล้ว
เฮ้ยไม่รู้อะไรไปแล้ว